สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกมปาเลสนะครับมันเป็นเกมที่
กันนภัทรยอดชัย
ก็ ฮิตฮิตอยู่พอดีเลยนะครับก็ฮิตอยู่ปานกลางนะครับก็มาเล่นเปสนะครับเกมบอล ตรงนี้ <coughs> ก็เดี๋ยวก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ The Boy หลุดครับจังหวะนี้ ยิงครับ ยิงพุ่งพุ่งไม่เข้าเกือบเข้านะครับ ตรงนี้ อืม ใครที่เล่นไม่เป็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ ไป นี่ ส่งยาวไปให้ ส่งยาวไปให้เลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้ ลองยิง ลองยิงไปจังหวะนี้ ไปสายพุ่งพุ่งตรงนี้นะครับผมได้มุมนะครับ ก็เปิดเข้ากลางไปเลยนะครับ กลางไป เปิดเข้าจุดมงเข้าไปแล้วนะครับเลวานดอฟสกี้ เฮ้ยไม่ใช่ครับพอบอกบาร์โทษทีครับพอบอกบาร์แดบไปหนึ่งแดบไปสองแดบไปสามแดบไปสี่นะครับ มันเช็คหน่อยครับเปิดไปครับโด่งๆเพราะว่ากระโดดมงนะครับ เท่อยู่นะครับคนนี้ ผมจะมารีวิวทีมให้ดูอีกทีนึงนะครับ อีกทีนะครับ อืมอืม ผมเล่นไม่โหดนะครับ ชิปไปให้เลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้ วิ่งไม่ทันกองหลังครับ ยิงไหมจังหวะเดียว ยิงจังหวะเดียวไปเลยนะครับไม่รู้เข้าหรือเปล่าไม่ครับ ก็ถ้ามีเสียงอะไรต้องก็ต้องขอรบกวนด้วยนะครับเพราะว่า ดูหนังอยู่นะครับ ตรงนี้
อาบน้ำก่อนแล้วครับ
ครับ
เออดูรายการต่อ
ตรงนี้ โรนโดโรนโดจะอุ้ยจังหวะนี้นะครับอุ้ยจังหวะนี้ สวยแล้วสวยแล้วจังหวะนี้สวยแล้วสวยกองหลังหนึบเพอหนึบพอครับไม่ใช่หนึบเพอ สวยไปสวย เลี้ยงเลยเดี๋ยวผมจะปั่นโค้งให้ดูนะครับ ปั่นโค้งเกือบเข้านะครับลูกนี้ โอ้โหเกือบเข้านะครับ เดี๋ยวคันครับแป๊บนึง โอเค เกือบเข้านะครับเมื่อกี้ ต่อไปฝั่งเขาได้เคลียร์นะครับ นี่อึ๊บเลวานดอฟสกี้เฉาะบอลไปจังหวะนี้ จังหวะนี้เดอะบอยเดอะบอยหลุดแล้วนะครับจังหวะนี้เดอะบอยงัดเข้าหมดไหมงัดเข้าหมดไปแล้วเดอะบอยยิงยิงนะครับเข้าไปแล้วนะครับ สี่ศูนย์เลยนะครับจังหวะนี้ หกดาวนะครับบอลหกดาว ตัวนี้นะครับเดอะบอยงัดนะครับงัดไม่ติดนะครับเดอะบอยพักอกได้ยิงเลยครับจังหวะนี้ อึ๊บนี่นะครับ ไล่บอลเลยนะครับอึ๊บสวยเดอะบอยเอ้ย ก็ก็เดี๋ยวผมจะสอนเปิดสูตรให้ได้ตัวดีๆนะครับอืมเดี๋ยวผมสอนเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับ แบบผม ฝ่าผมจะทำสูตรนี้ได้ โอ้ยเกือบแล้วนะครับบอกบา ก็สูตรที่ผมได้บอกบาก็เพราะสูตรแบบนี้เมื่อกี้แหละครับ สูตรสูตรแบบเมื่อกี้แหละครับสูตรที่ผมบอกเดี๋ยวผมก็จะ ให้ดูสูตรนะครับ แป๊บนึง จังหวะนี้จะตัดบอลไป ตรงนี้ เจอกับบอลหกดาวนะครับ จังหวะนี้ตึ๊บ โอ้ยเกือบเข้าแล้วครับลูกนี้ อีกนิดเดียวก็เข้าแล้ว อันนี้ ต้องช่วยกันไล่บอลครับจังหวะนี้ ปุ๊บสวย แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปเล่น Free Fire ให้ดูนะครับ ตรงนี้ไปแล้ว พอบอกว่าพอว่าจังหวะนี้นะครับ ปั่นคู่เกือบเข้าครับ เพราะบายิงเกือบเข้าครับ ตรงนี้เพราะว่าสไลด์ดักบอลไปหนึ่งครับ โอ้ปัว โอ้สิบห้าศูนย์เลยเหรอครับ ใช้โปรบกบาครับงัดไป โปรบกบาสวย จับ ยิง ตอนนี้นะครับโปรบกบายิงไป สี่ลูก เด็ด ส่งไป ตรงนี้ โอ้ย อุ้ยเมื่อกี้ไม่น่าติดหลังเลวานดอฟสกี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวตำนานให้ดูด้วยนะครับ จะรีวิวแบบสุ่มตำนานด้วยนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับแป๊บนึงครับ นี่นะครับก็เข้ามาหน้าปกแล้วนะครับ ขอให้อย่ามีตัวเจ็บโอ้มีเลวานดอฟฟี่นะครับ วันนี้ผมจะสุ่มให้ตังเหลือ แปดร้อยเลยอันเลยโอเคไหมครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวไปรีวิวก่อนนะครับรีวิวตัวก่อน แป๊บนึงครับแป๊บนึง นี่ ขอโทษสำหรับเสียงด้วยนะครับเสียงมันรบกวนครับ น่าจะบอลทองผมเดา เอาบอลเทาเฉย
ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน
ก็คือนี่ครับผมสุ่มได้พอบอกบาร์นะครับจังหวะนี้ เนี่ย พอบอกบาร์ก็คือคนนี้นะครับ
ก็ได้
เดี๋ยวผมมารีวิวสุ่มให้ดูครับนี่ครับ ผมอยากได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แค่สองตัวนะครับ สามตัวแล้วก็ตัวนี้ด้วย ครับแล้วก็จะมาดูกันขอตัวนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง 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 หนึ่งนะครับแค่นี้ก็ ไปเปิดกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตำนานมาสาธุสาธุตำนานมา เริ่มครับ ตำนานมาตำนานมาตำนานมา ตำนานมาตำนานมาตำนานมา อึ๊บนี่ครับ โอ้ไม่ได้ตำนานนะครับ โอ้แต่ได้กองหน้านะครับแปดแปด ก็ดีนะครับเหลือตังค์แค่แปดร้อยนะครับไปซื้อ ไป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 ขายตัวกันนะครับ เอาตัวไปขายกัน ขายตัวขายตัวตังค์จะได้เยอะๆนะครับขอตังค์แค่หลายๆบาทหน่อยก็ได้ ผมต้องทยอยขาย นี่ด้วย Choose mama I can choose mama choose mama choose choose mama นะครับเดี๋ยวหาตัวจะขายก่อน ทีมไทยผมไม่ขายอยู่แล้วครับ ขายตัวนี้ผมจะขายตัวนี้ แค่นี้ครับขอได้พันหนึ่งหกพันหนึ่งพันหนึ่ง อุ้ยสองพันสองเลย อุ้ยหมื่นสองนะครับล็อก ล็อกตัวนี้นะครับ
ฉันไม่มีใคร ไม่ได้มีโอกาสไม่มีอะไร และก็แค่ทำให้มีคน
ลืมล็อกไปนี่ เออผมจะขายตัวที่ผมไม่ได้ล็อกเอาไหมผมจะขายตัวที่ผมไม่ได้ล็อก โอเคไหมครับทุกคนถ้าตัวไหนไม่ได้ล็อกผมจะขาย เออเออคอยดูเดี๋ยวผมจะขาย ล็อกนะครับ ไอตัวนี้ก็ ล็อกเพราะมันก็อยู่ในทีม ปึ๊บนี่นะครับล็อก ไม่แค่
ถ้าทุกคนพยายามจะกำจัดฉันออกไป
นี่ครับ
ฉันก็ยิ่งอยากอยู่ต่อ
แต่ตัวนี้ผมจะไม่ขายนะผมจะล็อก
เขาให้ครบหนึ่งปีให้ได้
อืม ตัวนี้ขายดีกว่า ขายขายขาย ขายได้ห้าห้าพัน ประมาณนี้ครับก็มาขายตัวกันนะครับ ที่ผมจะขายในวันนี้ก็คือตัวที่ไม่ได้ล็อกนะ เอออันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ขาย นี่นะครับก็แค่นี้ อืม ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขออัพ อัพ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 ตัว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  ตัว บอกบาก่อนครับขอพยาขอขอบอกบา นี่ครับ รหัสก็ไม่โหดนะครับดูสิตัวก็กาก ผมหาตัวขายก่อน ไม่เป็นไรครับ อืมแค่นี้แหละครับ